เราเจอกันได้วันนี้คลิปนี้ก็ออกจะรีบๆหน่อยนะคุณเพราะวันนี้ผมจะกินข้าวแล้วผมก็จะมาดู dream เนี่ยแปลว่าในภาษา dream แปลในภาษาอังกฤษว่าฝันอหย่างอะฝันแปลว่าฝันเนี่ยนะกูอยากจะพูดจริงๆกับมึงเลยแล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้เอา game mode survival โหมด easy แล้วกันนะ hard ดีกว่า แล้วเราก็จะมาเอาชีวิตรอดใน part ที่ไม่ได้ part ที่สิ เราก็จะมาทำ bug ที่กวน monster มากคือเอา pop snow มาใส่ pop snow คือหิมะแบบหิมะทะลุอ่ะเหมือนกับดักหิมะอะไรพวกเนี้ย เดินตกลูกผู้เล่นเนี่ย อะไร เราก็มาเปิดคลิปกันต่อเลย นี่ถ้าเราไม่โอ้ย โอ้ย Wither Skeleton แม่งไม่ตาย ทนร้อนทนหนาววะเนี่ย โอ้ยเวน รองเท้าหนังกู ไม่น่าเลยไม่น่าเลย ส่วนใส่ชุดเกราะเทพดีกว่า ไม่เอาโคตรหัวโตเลย Netherite Netherite เอ้ยเวิร์บ ใส่เกงหนาวกันหนาว โอ้กูจะเอาเกงโซ่มาทำเพื่อ ซึ่งของผมเนี่ยไม่ใช่เวอร์ชัน Java Edition แต่เป็น Bedrock Edition นะไม่ใช่ Java Edition Bedrock Edition คือผมมันจะมีอะไรบอกทุกคนใต้เนี่ยมันเป็น กูลืมไปว่า Wither Skeleton แม่งกัน มันกันไฟนี่หว่า กันไฟกันไฟกันไฟตาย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  ตาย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  โอ้ย snow หิมะกูหายหมด หายหมดเลย snow หิมะกู snow pop pop snow จะแบบ เจอกับหนักนี่ก็กวนตีน monster อยู่นิดหน่อย เราจะไม่เว้นที่ให้ monster เลย เราจะให้มันอยู่นาน มันมีชีวิตรอดได้แค่นิดเดียว เจ้าที่เจ้าจะกลับมามีมิก อันสุดท้ายแล้วก็ปึ๊บปึ๊บ ปัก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  โอเคหยุดไป อันนี้เราก็จะทิ้งไปดีกว่าแถวหน้า ขี้เกียจทิ้งแบบเนี้ยทิ้ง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  ทิ้งแบบนี้เลยนะทุกคนนะ เป็นราชาสว่างสวิงวิงสว่าง มาสิพวกตลกตลกคลิปปงคลิปเปอร์ไม่กลัวหรอก ไหนๆก็ไหนๆแหละมา มาเลยทุกคน มาเลย มาเลยสิ เสกราวมาจังหวะนี้ กองทัพซอมบี้มาแล้วจ้า แบบหนึ่ง กลางคืน ทำเซต ไหน ตอนคืนมากอันนี้ เอามันล่วงโง่ไปแล้ว ภัยซอมบี้ผีน้ำก็ได้เกิดขึ้น ในที่สุดไอ้พวกซอมบี้น้ำก็มาถึงสินะ และภัยพิบัตินี้ จะยากต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต What the fuck ที่ถังขยะกู มาดิมาดิ มาดิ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  ว้าวมาทีละสองสองตัว มาละอีกหนึ่งตัว โคตรกระจอก มานี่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 นี่ นี่มานี่เพื่อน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  Oh my friend Oh my god Oh my god why you mean มันเดินผ่านประตูไปแล้วมันก็ตีกูอีก มันลงไปทีละแหบแหบแหบมาดังวะ นี่กูมาจากไหน เอาเป็นยังไม่ได้ทันปลาเลยนี่ มาเร็วเร็วเร็วไอ้พวกซอมบี้ขยะแขยง แล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วกูไปลากูไปเลยไอ้สัสกูไปแล้วกูไปแล้ว มันถือเมล็ดข้าวด้วย มันถืออะไรเนี่ย มันถือเมล็ดข้าว วัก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 เข้ามาเข้ามาไอ้ซอมบี้ผีบาก
5 6 7
มันแช่ไปในบ่อน้ำออนเซ็นอีกมันยังอีก ยังจะแช่บ่อน้ำออนเซ็นอีก ลงมาเลยเพื่อน Oh my friend Oh my friend my friend my friend no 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 มานี่มานี่เพื่อนมานี่เพื่อนมานี่เพื่อน มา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 
โอ้ยขากูไหม
มาแล้ว มาแล้ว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 โอ้ย
อยากรถ
วาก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  เดินมาเลยสไปเดอร์แมนมึงมีวิชาปีนเหรอ
อยากมีเงินจักล้านเด้กูจะไปดูดไขมัน
มึงมีวิชาปีนเหรอ มึงมีวิชาปีนเหรอเข้ามาได้แค่สไปเดอร์แมน แต่ เข้ามาไม่ได้แน่มันเป็นผีดาวโง่ๆดาวกระจาย มันจะเดินมาแล้วมันโง่เฉยเลย แกล้งเป็นชายชาตรีที่ ทำไมไม่ได้ทำไมทำไมไปทำโบเดโบเดทำไมต้องกูลืมขี้ไปถอดได้ยินไปโท เตะหมดแบงเลยเตะกันหมดบ้านแล้วกู ที่สอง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 หนึ่งศูนย์ รีบเข้าบ้านกู โอ้ยสัส What is that? Why you me? Why boom me? ตึงเด้อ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  เฮิงเฮิง ผมครับผมครับ ขอบคุณครับที่มึงมาดูแสดงโชว์กู ขอบคุณ แม่งปากันเองเฉย แม่งถือหอยสักด้วย ปาไปใส่พวกกู ไอ้ดาวแม่งอยู่ในน้ำกันเพียบอย่างกระบอกออนเซ็น เลยหายโอ้แม่งอยู่ในน้ำเพียบเลยตรงเนี้ย นี่โอ้มัน ไว้บนลูกบอลเลยโอ้กูตายกูตาย แม่งเอ้ย กูไม่ไหวแล้ว กูไม่ไหวกับพวกมึงแล้ว โอ้มันยังอีกโอ้โหย มันหายไปทีละกึกกึกกึกอะ โอ้ยพวกเวนกูจะเอาบ่อลาวาใส่แม่งเลย ไอ้พวกบ้านี่ ดาวเชี่ยอะไรไม่ได้มันมาเนี่ย ที่จะมาเดินเพ่นพ่านไม่ได้นะเฮ้ยโอ้โหพังหมดฐานทัพกูเนี่ย ดาวบึงย่าดี โอ้โหเวนเอ้ย มึงเอาแล้วใช่ไหม กูเอาแม่ง กูเอาคืนแม่งเลย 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 จากบ่อลาวากลายเป็นบ่อออนเซ็น เป็นไงล่ะ เป็นไงเหรอ จากบ่อลาวากลายเป็นบ่อออนเซ็น แล้วก็กลายเป็นบ่อน้ำแข็ง บ่อน้ำแข็ง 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 ก็บอกว่าเป็นบ่อน้ำแข็ง บ่อน้ำแข็ง นี่ นี่จริงๆ มนุษย์ โอ้ย หนาว ความหนาวได้มาถึง ความหนาวเย็นเหรอ แกล้งผู้ชาย ทำไมไม่ใช่ บาย จบคลิป